One, two, three ไป
ค่ะนี่นะคะก็คือป้ายสำหรับจอดรถคนพิการนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็คือป้ายสัญญาณจราจรไฟเขียวไฟแดงไฟเหลืองนะคะ ค่ะ นี่นะคะก็คือป้ายสัญลักษณ์หยุดค่ะ ค่ะ นี่ก็คือป้ายสัญลักษณ์หยุดนะคะ
นี่นะครับ ป้ายบนนะครับก็คือป้ายสัญลักษณ์ห้ามแซงครับ ส่วนป้ายแรกนะครับก็คือห้ามขับเกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ครับผมนี่ก็เป็นป้ายสัญลักษณ์ทางสามแยกนะครับ
ค่ะ นี่นะคะก็คือป้ายสัญลักษณ์สี่แยกนะคะ นู่น
ครับ ป้ายนี้เป็นป้ายระวังต้นไม้และกิ่งไม้หักโค่นครับ
นี่นะครับก็คือป้ายทางคดเคี้ยวครับ
ค่ะ นี่ก็คือสัญลักษณ์ห้ามเข้านะคะ ของรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์นะคะ
ครับผมตรงนี้นะครับก็เป็นป้ายจำกัดความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็เป็นป้ายวงเวียนครับผม
นี่นะครับคือป้ายให้รถในวงเวียนไปก่อนครับ
ครับผมนี่เป็นป้ายห้ามรถจักรยานยนต์เข้านะครับ ห้ามจักรยานเข้าครับ แล้วก็ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้านะครับ ห้ามจับสัตว์น้ำบริเวณนี้ แล้วก็ห้ามนำอาหารเข้ามาบริเวณนี้ แล้วก็ห้ามทิ้งขยะในบริเวณนี้ครับผม
ค่ะ นี่ก็จะเป็นป้ายห้ามไม่ให้เลี้ยวทางซ้ายนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นป้ายข้ามทางม้าลายนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายห้ามเข้านะคะ ห้ามรถทุกชนิดเลยนะคะ เข้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้ามเข้าทุกชนิดยกเว้นรถไฟฟ้านะคะ